รู้จักทักทายว่าเราเป็นชายทั้งแท่ง ทั้งเรื่องเรียว เรื่องแรงบางครั้ง ก็แข็ง ก็ล้ม บางครั้ง ก็หัวใจเต้น เมื่อมองเห็น ผู้ชายบางครั้ง สะอึก นึก ละอายอยากมีเชื้อสายผสม คอยห้ามหัวใจ ไม่ให้ตะเลิด มันคอย จะเกิด อารมณ์
เป็นอะไรเพคะ
อะไรเราพี่
แหม เผลอไม่ได้เลยนะส่องกระจกเรื่อยผัดแป้งเลยนะ
ทำไมฉันจะทำไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นเขารู้เข้าว่าเราเป็นผู้หญิงรู้หรือเปล่า
หญิงเกิดเป็นผู้หญิงนี่ถ้าอยากจะแต่งตัวสวยๆบ้างไม่ได้หรือยังไง
ดีแล้วเพคะจะไม่เป็นอันตรายเพคะ หนูงามวิไล วัยสรุ่น กำลังอยากลุ้นเรื่องรัก ฉันต้องนอนหนาวเศร้าหนัก ว่าเวยิ่งนักเดี๋ยวนี้ ใครอยากจะมา อย่าทำเป็นมัว รับรองลูกผัวไม่มี
ทำไมเสียงสูงจังเลย
อ้าวเดี๋ยวเขาไม่เชื่อ
บางคืนดวงดีมีบทบาท เป็นกองเกี้ยวกาดนั่งแก๊ก บางคืนดวงเรา สัลเพกได้เป็นนางเอกแก้มขาวสงสัยวันนี้ดวงตก มาเป็นนางโจ๊กเลยเรา
แหม ดีแล้วนะฉันได้ทุกตัว ก็ต้องดีสิเขาจ่ายค่าตัวเหมือนกันใช่
ออกมาแล้วแจ๋วกันไหมล่ะ
โอ้โห เป็นไง
นี่แหละดาราดารา
เสียงหวาน
เขาเรียกว่าไอ้แซบแสบไส้ เล่นแบบไม่อายแม่เอ๋ยเห็นดูสาวขอพูดกันแซบบอกน้องปื้มนี่มันเล็กจังเลย
หาตาย
อุ้ยนี่
นี่นักมา อุ้ยแต่ให้ร้องอย่างนั้นได้ยังไงลูกใครนะมึงอะ
ลูกมึงนั่นแหละ
ว้าย นี่ห่าเรื่องไปบอกเขาทำไมเล่าอุตส่าห์บอกว่าไม่มีผัว
ถึงว่าเหมือนกันเลย
รับรางวัลก่อนจ้ะ
ของใครแล้วก็ไป
ของใครจ้ะ
ของใครเอ่ย
สามคนเลย
เออเป็นนางโจ๊กแทนอีแฟนก็ดีเว้ยได้รางวัลเยอะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ ได้ของกินด้วยขอบคุณนะคะ
เราเองให้นามว่าราชบุตรอัญเชิญทุกวันนี้นะพี่
เป็นอะไรเพคะราชบุตร
เราไม่อยากจะมาแต่งตัวเป็นผู้ชายเลยรู้หรือเปล่าว่าอึดอัดจะตายอยู่แล้ว
ก็เข้าใจเพคะแต่มันเป็นความจำเป็นก็ต้องแต่งนะเพคะ
แต่ผู้ชายนี่แล้วไหมคะ
ก็เราเน่ะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเสด็จพ่อถึงจะต้องให้หญิงน่ะแต่งตัวเป็นผู้หญิงด้วยทั้งที่หญิงน่ะเป็นผู้หญิงอยากจะแต่งตัวสวยๆงามๆเหมือนพี่บ้าง
เอ๊ะ อุ้ยไม่ต้องเลยนะคะถ้าแต่งตัวผู้หญิงแล้วก็มันทั้งสามคนก็สู้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
อ้าวถ้าสักวันหนึ่งหญิงอยากจะขอแต่งตัวหวีผมทาแป้งเหมือนพี่ๆบ้างไม่
ไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้นะเพคะ
ได้หรือไง
ละอองวันนี้ไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อไหม
ก็ดีเหมือนกันหญิงน่ะจะตั้งใจเอาไว้ว่าจะไปถามเสด็จพ่อว่าเมื่อไหร่หญิงน่ะถึงจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงได้สักที
เพคะ
ชวนกันไป อย่าได้ช้า เงยในวันนี้ สี่คนอย่าช้าที นะ ชวนกันไป เกิดเป็นสาวต้องวางมาด มารยาทอ่อนโยนเราต้องสู้ อดทน ดิ้นรนไป ไปกันเถอะจ้ะ